มาค่ะทุกคนมาพบกับ หนุมานจองถนนลูกเยอะแยะเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมา แยกหนอออกจากต้นแม่บ้างนะคะนี่ รากเดินดีค่ะเพื่อนๆต้องอัพกระถางให้น้องแล้วนะคะใบน้องจะได้ใหญ่ๆโตๆนี่นะคะ สวยมากเลยนี่ ไปเดี๋ยวเราจะเอาออกสักต้นเล็กๆสักสองต้นก็พอมั้ง เนี่ยเพื่อนๆ นี่เลย หนึ่งหนึ่งหนอนะคะเพื่อนๆ หนุมานนี่เลี้ยงง่ายนะเพื่อนๆหนุมานจองถนนนี่มีแง่งออกมาเยอะแยะเลยเพื่อนๆโอ้หัวเขาใหญ่นะนี่ หัวเขาใหญ่ค่ะเพื่อนๆ แต่จะเอาแต่ลูกเล็กๆออกมานะคะเพื่อนๆนี่ เอาอีกหน่อนึงค่ะ ปึ๊บเออ อันนี้ก็ต้นเล็กอีกต้นหนึ่ง ปึ๊บ หัวมันใหญ่อ่ะทุกคนเราก็งัดงัดเอา นี่ หัวใหญ่ใหญ่ อ่าแค่นี้ก็พอเพื่อนๆได้สี่ต้นอันนี้ก็จะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอไปหัวเขาใหญ่มากเลยเนี่ย ข้างในก็โบเลย หัวใหญ่อ่ะเพื่อนๆจริงๆเราจะเอาออกมาได้หลายอยู่นะ แต่เราเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ไปก่อน ขยายอัพเขาไปก่อนเป็นตัวโชว์ไปก่อนสวยๆสวยงามค่ะสวยมาก อืม นี่นะคะเพื่อนๆก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี่ หัวเขา เดี๋ยวจะผสมดินให้เขาดีๆแล้วก็ นี่ <laughs> ติดหัวมาเยอะเลยหัวก็กำลังจะไม่ค่อยดีเลยหัว มีเน่าบ้างเพราะว่าอยู่นานเนี่ยไปผ่าได้อีกหลายต้นเลย ได้ทั้งหมดสี่หน่อ สี่หน่อน้อยๆน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปใส่กระถางสี่ไว้เลี้ยง ในกระถางนี้ไว้ นะคะเพื่อนๆ สวยดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ